มเอาละครับตอนนี้พอใหญ่เด้อพอใหญ่พอใหญ่ภูมิเด้อมื้อนี้เราอยู่อยู่ไส
อ่า มื้อนี้เราอยู่โรงงานร้างนะครับผม
<laughs>
เราสิมาล่าท้าผีกันเด้อครับมื้อนี้
โอ้ เอ๊ะอันนี้อันนี้อิหยังนี่ครับ
เฮ้ยยับไป ยับไป
อะไรอะ
ๆ สูอย่ามาหนหวยอยู่พี้ หนี ๆ
ออันนั้นอิหยังครับเนี่ย
แล้วเราต้องทำจำวิธีการเล่นไม่ได้แล้วว่า
มัน
อ่า อันนี้เราจะต้องหาห้องที่มีอุณหภูมิ
ไม่เอาเราไม่ไม่ไม่เราเราต้องทำท่าเราไม่เคยเล่นด
อ้าว
ี
เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญไงเขารับบทเป็นผู้เชี่ยวชาญ
เออๆเราเราไม่เคยเล่น เอ่อ ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะด่านนี้
จาก
เออไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นเออ
หน่วยข่าวกรองได้ทราบมาว่า
อืม
อ่าที่นี่น่าจะเป็นที่ที่อยู่ใต้ดินแน่นอนไม่ไม่มีทางอยู่บนดิน
ใช่ จากที่ผม อ่านข่าวใน Shopee มา
ช้อปปี้
แมง ไอ้ตัวมอสเนี่ยจะชอบอยู่ในที่ที่มีอุณหภูมิสูง เพราะฉะนั้นเราอย่าเดินเข้าใกล้ที่อุณหภูมิสูง
<laughs> เรา
สู่ตรงนี้เจ็ดสิบสองฟาเรนไฮต์ครับอาจารย์
ถือว่าเยอะหรือน้อย
อ่า แปลงเป็นองศาเซลเซียสดูสิ ตอนนี้ผมกำลังร้อน ผมหาทุกคนไม่เจอ
เหมือนกัน
อืมผมก็หลงทางที่นี่ที่ไหน
แย่แล้ว
ไม่นะ
เฮ้ยผมเจอบันไดลงผมจะลองลงไปดู
มารับก่อน
ผมไม่รู
แล้วถ้าเจอ้บันไดลิงอะ
ผมว่าผมโดนหลอกบันไดนี้ไม่มีอะไร
อา What happened?
เอ้ยเจอบันได
บันไดนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย
ผม
อ้าวสวัสดี
มีแต่ความมืดที่พร้อมจะกลืนกินเรา
มันอยู่ไหนก็ไม่รู้
ไปไปไปเกมเร็วเกมเร็ว
มันไม่เคยเร็ว
เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อผีเสื้อผีเสื้อ
ไม่เชื่อ
ผีเสื้อ
ไม่มันไม่น่าจะปลอดภัยนะ
เรามีสเปรย์ไหมนะ ไม่มีช่างมันแล้วกัน เรากลับมาที่เดิม
อะไร
โอ้
เฮ้อเฮ้ออะไรจารย์
อ้อ โดนกินแล้ว งำ ๆ ๆ
ฮะ
หน้าหน้าตาเป็นยังไง
โดนอะไร
มันคือแมงกะบี้ยักษ์
What
ใช่ มันคือแมงกะบี้ ตัวใหญ่มากเลย
อยู่ที่ไหนอ่ะ
เออ
นั่นนั่นห้องอะไร อุ้ย อุ้ยทำไมร้อน
มันเป็นท่อไง เห็นไหมท่ออยู่พื้นอะ
แล้วมันต้องทำยังไงอ่ะไม่ต้องทำอะไร
ก็เดินปกติเลย
ปกติใช่ไหม อุ้ยว้ายว้าย
แมงกะบี้ แมงกะบี้
ว้ายมันเนาะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อ่าช่วยด้วย
นี่กูเดินวนซ้ำสองรอบแล้วตรงนี้
พี่อยู่ไหน
หลงทางเมื่อกี้ใครวิ่ง
เดี๋ยวหนูพาไปเจอแมงกะบี้ เอ้ย
อ้อ มีเทคนิคมาบอกนะ
โอ้หนูจะตายละช่วยด้วยมีมีอะไรกินไหม
เราต้อง ต้องย่องไป
มันบอกว่าให้ find exit ต้องหาทางออกเลยมีเครื่องวัดอุณหภูมิ
ระวังนะมันมีประตูหลอกอันหนึ่งอ่ะมันเป็นเปิดประตูเข้าไปปุ๊บแล้วมันจะเป็นก้อนเนื้อเราก็จะตายใช่โดนไปแล้ว
บ้านะ
เออนั่นแหละรังมันรังแมงกะบี้
แล้วก็ตาย
เนื้อหมูเนื้อวัว
โดนเรียบร้อยแล้ว
เอาภาพหลอนเลย
ว่าเราหิวยังไงล่ะ
โอ้ย <chuckles> กูวนมาที่เดิมอีกแล้ว
แล้วก็ตัวแตกตาม
อ๋อจะตายแล้วหิว
เออพลังแห่งด็อกเตอร์สเตรง
ตาย
ตายหมดเลย
ย้อนเวลา
อีกแหละ
เอ้ยที่นี่ที่ไหนอะ
ไปที่เดิมจะไปที่เดิม
เจ็ดสิบสององศาฟาเรนไฮต์เราต้องหาทางออกเฮ้ยนั่นอะไรนั่นใคร
ในเมื่อเราเจอคนแสดงว่าทางนี้ไม่ใช่ทางไป
อ้าว
โอเคเจอคน
ใครย่องอยู่
ใครอ่ะ
อ๋อ
ไม่บอก
ดูนั่นสิเข้าประตูมาแล้วหันขวาไปดูสิ
มีใครอยาก
ไหนไม่เห็น
ตกใจ
กินแมลง
มีอะไรเลย
มากๆเลย
ทอดไหมมีใครสนใจอยากกินแมลงทอดไหม
ต้องเริ่มหน่อย
ไม่กิน
อ้าว
จริงเจอประตูขอลองเปิดดูซิว่าเป็นประตูหลอกไหม
เฮ้ยมันเปิดอะไรมันเปิดไอ้นั่นได้ด้วยวะ
อ๋อ
อ๋อ
เออประตูหลอก <chuckles>
ประตูหลอกเป็นยังไงอ่ะ
อืมเป็นสิ่ง
อ้อ
ที่เห็นแล้วก็รู้เลยว่าอันตราย
อ้อ
ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายแล้วกัน
ตาย
เออขวาคือทางออก
โอ้ยเหี้ยไปเลย
เครื่องวัดอุณหภูมิ
ระวังนะมันมีประตูหลอกอันหนึ่งอ่ะมันเป็นเปิดประตูเข้าไปปุ๊บแล้วมันจะเป็นก้อนเนื้อเราก็จะตายอ๋อ
เออประตูหลอก
ขวาร้ายซ้ายดีไปซ้ายแล้วกัน
ด้วยพลังอำนาจแห่งศาสตร์มืดกูขอให้เวลาลี
อีกแหละนี่พี่
ช้าช้าก่อน
ฮะ
เดี๋ยวนะทำไมมัน
แล้วทำไมมันคนละที่
มีคนมีคนได้ save ใหม่
ทำไมอ่ะใครอ่ะ
อ่าปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็พี่เดินไปไกล
สวัสดี
อ๋อ
แมลงวัน
เอาสวัสดีครับฉายไปฉายใส่เลยเฮ้ยเฮ้ย
มีคนเล่นสน
เรียบร้อย
ไปฉายกลายเป็นของฉันแล้ว
เฮ้ย
เนี่ยแล้วพอไม่มีคนตามไม่มีคนมาด้วยใช่ไหมปัญหาคือหนูจะหลงทาง
คิดว่าคนอื่นไม่หลงเหรอ
แล้วประเด็นคือหนูแม่งไม่มีไฟฉายอ่ะ
ตอนนี้คนอื่นก็มั่วอยู่
พี่ก็ไม่มีไฟฉาย
แล้วแล้วประเด็นคืออ้าว
ใคร ใครเอาไฟส่องแมงวันอยู่วะน่ะ
ฮะ
ไอ้
เราต้องไม่ใช่ทางนี้แน่เลย
แมงไวส่องแสง อ๋อ ไฟฉายของพี่สักคนมันบั๊กพี่ออกเหรอ
อ้าวร้อน
เออทำไม
ไม่ไม่ร้อน
มันบั๊กมันบั๊กจี่หอยใส่ไอ้นั่น
อ๋อ นั่นแหละสิ่งที่พี่ทำก่อนตาย
มันไม่เจอทางไปต่อก็ไม่รู้นะ
พี่เจอทางแต่น้องไม่เจอ
ใช่เปล่ามึงโดนโดนหลอกหรือเปล่าภูมิ
กูกลับมาทางเดี๋ยวนะมันมีเทอร์โมมิเตอร์หลายจุดเลยว่ะ
โอ้ย โอ้ยกัดอีกแล้ว
เอามีคนตายนี่ไงห้อง <chuckles> ห้องกับดักเป็นยังไงนี่ไงคลิปเห็นแล้วดิ
น่าเกลียดอ่ะไม่ชอบ
ชิบหายแล้วอย่าบอกนะว่าประตูหลอกเหมือนกันอะ
อ้าว <chuckles> โดนหลอกเหมือนกันเนอะ <chuckles>
อุ้ยเออไม่
อ๋อ นี่ก็เปิดไปโดนหลอกเหมือนกันตายคู่เลยเฮ้ยเราต้องไป
เออ
ว้าว
เฮ้ยเส้นทางนี้ใช่ปะ
ทางฟันดิวะ ไปสนุกดิ
คนๆนะ
ไปสนุก
มันจะใช่ป่ะ
สเตชันกับฟัน
คนคนทำคลิปนำเลยคนทำคลิปนำเลยตากล้องต้องนำจะได้เห็น
ไป
ไปภูมิ
เนี่ย
วาฮาลารอเราอยู่
อืมวาฮาร่าซูบาฮาร่า
จงดูค่ะนี่ไง
อ๋อ
เทวาฮาร่า
ฟันฟัน เนี่ยฟันเลย
เฮ้ยห้อง <laughs>